คืออย่างที่บอกจริงๆแล้วเรามีภาวะตรงนี้กันทุกคนนะคือจริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ยกำลัง อธิบายหรือบอกเราว่า สภาพที่เรามีอยู่อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็ ชี้ไปให้เห็นว่าสภาวะที่เป็นสภาวะเดิมของเราจริงๆเนี่ยก็คือสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ที่มันไม่ตายสภาวะตรงเนี้ยมันมีอยู่ตลอด ดังนั้นสภาวะ ใหญ่ๆเนี่ยที่พระเจ้าอธิบายเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันคือ ขันธ์ห้า กับสิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าถูกเรียกอย่างว่าสังคตะ สังคตธรรม คือธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ ส่วนสิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าเนี่ยจะถูกเรียกว่าอสังคตะ คือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ อาจจะมีอยู่สองอันใหญ่ๆนี่สองอันใหญ่ๆเนี่ย ในฝั่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันคือภพภูมิทั้งหมดเลย เทวดา มนุษย์ นะ เปรตวิสัย เดรัจฉานนรก ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย คือสังคตะ นิพพานคืออสังคตะหรือนิพพาน เนี่ยธรรมชาติใหญ่ๆมีสองอันเนี่ย ภพภูมิคือขันธ์ห้าเนี่ย คุณสมบัติคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏทั้งหมดเลย ดังนั้นจะเป็นเทวดากี่ชั้นก็ตาม อันนี้เป็นภพภูมิโดยพุทธวจนะ นะ ไม่มีคำแต่งใหม่ตรงนี้นะภพภูมิผังภพภูมิ31ภพภูมิที่เราเห็นตามวัดเนี่ยลืมไปก่อนเลย นะโละทิ้งไป อันนี้อันใหม่ที่เราทำมาแล้ว นะ เทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉานนรกพระองค์จัดลำดับตามนี้มนุษย์ก็แก่เจ็บตายเปรตวิสัยก็แก่เจ็บตายเดรัจฉานก็แก่เจ็บตายสัตว์นรกก็แก่เจ็บตาย ช้าเร็วต่างกันแค่นั้นเอง ทั้งหมดเนี่ยเรียกสังคตธรรม คือธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คุณสมบัติคืออุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติ ทิฏฐสารยตตังปัญญายติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ส่วนอีกฝั่งคือนิพพาน หรืออสังคตะ ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ เป็นสิ่งที่มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนิพพานไม่ได้ขาดสูญ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ ที่พระองค์บอกว่า เธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาย่อมทำให้กระจายให้ไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลง แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ ทำให้มอดแล้วดำรงอยู่เนี่ยมีความดำรงอยู่ตรงนี้ คือภาวะของนิพพาน